ได้รับแรงบันดาลใจจากเหตุการณ์ในแนวรบด้านตะวันตกระหว่าง 1914 และ 1918 1 สิงหาคม ปี 1914 หลังจากการลอบปลงพระชนม์ของเจ้าชายฟรานซ์เฟอร์ดินานด์แห่งจักรวรรดิออสเตรียฮังการี จักรวรรดิเยอรมันได้ประกาศสงครามกับรัสเซีย ด้วยเหตุนี้ฝ่ายสัมพันธมิตรจึงได้ถูกจัดตั้งขึ้น ฝรั่งเศสเตรียมพร้อมสำหรับความขัดแย้งในครั้งนี้ ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากการประกาศชุมนุมรวมพล พลเรือนชาวเยอรมันที่อาศัยอยู่ในฝรั่งเศสจึงถูกขอให้ย้ายออกจากประเทศไป คาร์ลคือหนึ่งในนั้น 1 สิงหาคม 1914 เซนต์มิเฮล ฝรั่งเศส หลายวันต่อมา ไม่กี่วันหลังจากที่คาร์ลถูกเนรเทศ สงครามได้เริ่มหิวกระหายมากขึ้น และเอาทุกอย่างของอีมิลไปด้วยเช่นกัน อีมิลหนักใจมากที่จะต้องลุกขึ้นเพื่อต่อสู้ และการต้องทิ้งฟาร์มเพื่อไปยังเซนต์มิเฮล เช่นเดียวกับคนอื่นๆ เขาไม่มีความคิดเลยว่าจะมีโชคชะตาอะไร 13 สิงหาคม
รอเขาอยู่
1914 ค่ายทหารเซนต์มิเฮล สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Valiant Hearts The Great War นะครับผมเป็นไงครับได้ดู trailer กันไปแล้วนะครับรู้สึกเป็นไงบ้างครับ <laughs> รู้สึกแบบว่าคิดว่าเกมนี้ต้องสนุกมากแน่ๆครับผมมาเรามาเล่นเริ่ม <laughs> เรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าครับผมไปนะครับก็หลังจากที่มิวนะครับถูกเรียกตัวนะครับมาเป็นทหารนะครับที่นี่นะครับค่ายทหารฝรั่งเศสนะครับผมมาครับเปลี่ยนชุดกันก่อนเลยโอ้มีแท็บให้ดูด้วยกดแท็บมีอะไรเอ่ยโอ้ซูเปอร์โอ้เยี่ยมเลยนะครับก็เป็นแบบว่ามีแนบแบบว่าความรู้สงครามโลกเล็กๆน้อยๆนะครับสงครามโลกครั้งที่1นะครับว่าเป็นยังไงอะไรกันบ้างนะครับก็ไปอ่านกันเอาเองแล้วกันนะครับผมขี้เกียจอ่านครับเสียเวลา <laughs> ไปเราไปเล่นกันเลยดีกว่า เกโตบาเลอร์ย่าโอเคเปลี่ยนเสื้อผ้า ชุบนี่เปลี่ยนละ แล้วก็เราก็เดินไปนะครับเดินไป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  เฮ้ยไปเอาตามมา ครับผม ตายอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไง spacebar เยี่ยม <laughs> แค่นี้ใช่ไหมครับ เยี่ยมนั่นแหละที่กูต้องการตามกูมา <laughs> โอเคนะครับฝึกก่อน training อึ๊ชนี่ลูกศรขึ้น ตัวดีตีแม่งตีอีกขออีกที กูจบแมน <laughs> ต่อไปอะไรครับผม spacebar ปั๊บ โอเค left shift นี่แล้วก็มีการควบคุม control ชุบ spacebar กดโยน อ้าว เยี่ยมมาก ไปกันเลย ต่อไปเป็นอะไรอ๋อคราวนี้ให้เราแบบ เอาวิชาที่เราฝึกมา ทดสอบเอาเฮียกดอะไรวะ <laughs> กูลืม เอ้ยกูลืม <laughs> กดปุ่มเลยวะ อ๋อ spacebar แหมลืม ให้อยู่ในอาณาเขตนี้ใช่ไหม เอา <laughs> อ๋อ left shift แม่เรียนไปโอ้สมองกูช้ามากเลย รอก่อน โอเค เยี่ยม เฮ้ยกูสอบผ่านยังครับครูฝึก ครับผมสอบผ่านยังครับ โอเคครับ ครูครับโอเคได้สอบผ่านแล้ว ต่อไป ทำอะไรเอ่ยว่ามีแท็บอีกแล้ว โอ้ <laughs> ไม่อ่านครับ เอาละชักธงขึ้นเสา ชักธงชักกดไงวะอ๋อนี่ ไม่ชักได้ไหมครับ <laughs> โอเคชัก เอาธงลงเดี๋ยวนี้กูยังชักไม่เสร็จ <laughs> เอาธงฝรั่งเศสขึ้นเยอะ
ถึงมาเรียลูกรักของพ่อ พวกเรากำลังเดินทางไปยังปารีส บรรยากาศที่นี่ดูร่าเริงแปลกๆ พ่อหวังว่าการเก็บเกี่ยวคงเป็นไปได้ด้วยดี และเมื่อไหร่ที่มีปัญหาเพื่อนบ้านของเรายินดีให้ความช่วยเหลือ พวกเขาเป็นคนดีมีน้ำใจและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เสมอ ไว้พ่อจะเขียนจดหมายหาเธออีกครั้งให้เร็วที่สุด สุดท้ายนี้ฝากจูบเจ้าหลานตัวน้อยแทนพ่อด้วย ณสถานีรถไฟในปารีส ในขณะที่พยายามที่จะเข้าถึงกรมทหารที่ชานชาลาที่ 21 อีมิลจะได้พบกับชายที่อีกไม่นานจะได้ต่อสู้เคียงข้างเขา คนที่จะมาเป็นเพื่อนที่แท้จริงของเขา 14 สิงหาคม 1914 ณ สถานีรถไฟตะวันออกฝรั่งเศส
จ๊ะเอ๋ <laughs> มาโผล่ที่สถานีรถไฟแล้ว เฮ้ยเข้าไม่ได้นะเว้ยเฮ้ยทำไมอะไอ้นั่นมันโดนแกล้งอยู่กูจะเข้าไปช่วย กูจะเข้าไปช่วยมัน ไปก็ได้เว้ย spacebar กดแม่งเลย แล้วก็ดึงลงชุบ โอ้ยเฮียแมนโอ้ย ไปดีกว่า <laughs> แม่งพากได้ส้นตีนมาก <laughs> มีแถบอีกแล้ว อ๋อมันจะปลดล็อกไปเรื่อยๆนะเมื่อกี้เราเกณฑ์ทหารมาแล้วอันนี้เราขึ้นรถไฟมาใช่ไหมเออ อือฮึ ก็ดีดีดีไว้มีขวด เก็บขวดก่อนไม่รู้ไว้ทำอะไรเก็บไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเดินสำรวจไปเรื่อยๆก่อน เฮ้ยห้ามไป เดี๋ยวมันโหลดอยู่ มึงต้องการอะไรครับเอาขึ้นให้กูสิครับกูจะได้รู้โอ้ มึงต้องการอะไรครับ ปาทิ้งไหม <laughs> เรื่องมากเหรอฮะเรื่องมากเหรอคิดนานนะ ปาแม่ง <laughs> โหลดสิครับ ผมจะได้รู้ เออคิดออกสักทีอ๋อกูอยากได้เหล้าเออแค่นี้แหละปัดโธ กูได้ไปหยิบให้ ลุงแป๊บหนึ่งขอยืมกัน อ่ะ โอ้ อีดูประดับประเดเย่อะไรวะ <laughs> ภาษาฝรั่งเศส ตายตาย เฮ้ยเหมือนมีของเก็บได้วะ เชดเก็บมาแล้ว คืออะไรไม่รู้แต่รู้ว่าต้องเก็บของอีกแน่นอนเกมนี้มันมีให้เก็บของด้วยนะครับเออลืมบอก แต่ตอนนั้นตอนแรกๆที่ผมเริ่มเล่นมันก็แม่งไม่ได้สนเก็บของอะไรเลยแม่งเล่นอย่างเดียว โอ้เดี๋ยวก่อนไอคนนี้มันต้องการเพลงครับผมต้องการเสียงเพลง อ้าว อ้าวเปิด ดนตรีมันต้องคึกคักกันหน่อย อย่างนั้นแหละ กูจะได้ขึ้นไปได้เออนี่แหละ ฮึบจุ๊บจุ๊บ เฮ้ยฮึบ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 จุ๊บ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 ไอคนขับรถไฟลงมาแล้ว เสร็จโจรครับทีนี้ ดึงเลย ฮึบ นั่นแหละ โอเคลงไปหาเขากันเขาคือใครเราไปดูกันเถอะครับ ไหนมึงเป็นใคร หวัดดีหวัดดีโอ้ shake hand shake hand หวัดดีหวัดดีเฮ้ยมึงมาจากนอกโลกเหรอวะนอกโลกพ่อมึงกูมาจากอเมริกา <laughs> เฮ้ย ได้เวลาที่รถไฟต้องออกแล้วเจอกันด้วยเออเจอกัน
21 สิงหาคม ปี 1914 กองทัพของอีมิลได้ถูกส่งไปรบกับกองทัพที่ 71 ของเยอรมัน ที่นำโดยบารอน ฟอนดอฟ เสียงเชียร์ในชั่วโมงแรกได้กระจายความหวาดกลัวไปทั่วในการต่อสู้ครั้งแรกทันที 21 สิงหาคม 1914 ครุสเนส ฝรั่งเศส
อาริโบปรปั๊บว่าเดินกลับกันเถอะเราไม่สู้แล้วกลับกันเถอะ <laughs> เกสู้สู้ นะครับก็คราวนี้มิวได้เป็นคนถือธงนะครับผม มา ได้ต่อสู้ครั้งแรกนะครับคราวนี้ ครั้งแรกนะครับนี่คือการต่อสู้ครั้งแรกไปเลย เฮ้ยมันจะมาแล้ว เอ้ายิงมาแล้วโอ้โหตายแล้วโอ้โห ใจเย็นพี่ รีบเลยรีบเลย ฝ่าดงตีนอุ้ย ฝ่าดงกระสุน เนี่ยวิ่งเป็นแนวหน้าเราเป็นคนถือธงเราต้องแนวหน้า ไปอยู่ นั่นชิบหาย เอาหัวหน้ามึงตายแล้ว ต่อไปเอาไง มีปืนกลด้วย โอ้ย ลุ้นจัง มันลุ้นมาก วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย เอ้ยหยุดก่อนอย่าเพิ่งใจเย็นๆนั่นแหละไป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 รอดรอดรอด เอ้ยเกือบอุ้ยเกือบ ไม่รู้จะพากอะไรเลยครับ เอายิง นั่นไง นั่นไง เอาแล้ว เอาแล้ว ตายไหม ตาย โอเคครับจบเกม <laughs> ยัง เอาไงต่อ เอาเฮ้ย เฮ้ยข้าว
ถึงคุณมาเรียชัยลอน ส่วนตัวอีมิลชัยลอน จากกรมทหารราบที่ 150 ได้รับบาดเจ็บจากการถูกศัตรูยิงในวันที่ 21 สิงหาคม เขาถูกจับไปเป็นเชลยโดยฝั่งศัตรู และหวังว่าคุณคงจะได้รับข่าวสารจากเขาในเร็วๆนี้ เฟรดดี้พื้นเพแล้วเป็นคนมาจากอเมริกา เขาสมัครใจในการเข้าร่วมกับกองทัพฝรั่งเศสในช่วงเริ่มต้นของสงคราม เบื้องหลังความกล้าหาญของชายคนนี้นั้น ได้ถูกทำลายลงด้วยผลของสงคราม ชายผู้ที่มีความคิดเพียงหนึ่งเดียว ลงโทษพวกที่ทำลายชีวิตของเขา มันเป็นการต่อสู้ที่สมรภูมิมาลในที่สุดเฟรดดี้ก็เลือกที่จะลุกขึ้นสู้กับพวกกองทหารที่อยู่ภายใต้คำบัญชาของบารอนฟอนดอฟ 7 กันยายน 1914 มาล ฝรั่งเศส
เอาละครับคราวนี้เราได้เป็นเฟรดดี้นะครับผม มีอีกแล้ว ไม่อ่านครับ มาต้องการอะไรครับ ระเบิดสะพานจัดไป เอา อ้าว อ๋อ นี่อ๋อ มีคีม กด spacebar โอเค Let's go let's go ไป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  อันนี้ยังไงเนี่ย อ๋อ นี่ตัวดีครับตัวดี กดตัวดี อือฮึ อ้าวตัดคลิปนิดนึง อีกนิดนึง นั่นแหละ ชึบ อ๋อ นี่ ต้องอย่างนี้ ชึบเอายิงสิครับ นี่ไง มา อีกนัดนึง เอาให้ชัวร์ๆนั่นแหละ เจอรวยแล้ว คิมนี่เอ้ยชุบ เออ นั่นแหละ ไปครับไปครับ เราต้องไปที่สะพาน เราต้องไประเบิดสะพาน สะพานอยู่ไหน สะพานอยู่ไหน โอ้โหเฮียตกใจหมด ผมมีปืนกลด้วย เอ้า fail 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 โอ้โหเดี๋ยวมันยิงไกลถึงไหนเนี่ย โอเค ปาระเบิดแม่ง <laughs> เดี๋ยวก่อน คิดก่อน อ๋อ เข้าใจละ เดี๋ยวตอนที่มันบรรจุกระสุนเนี่ย เดี๋ยวเรา นี่ไง ปาขึ้นไปครับ นั่นแหละ เก็บมาอีกอันนึง สักแป๊บ โอ้ย ใจเย็นสิเฮ้ย มันเปลืองนะเนี่ย มึงยิงมั่วเนี่ย เอาขึ้น ขึ้นสิ เอาไอ้เฟส ขึ้นดิ <laughs> เมา เฟสเมา ปาระเบิดลงไปแม่งเลย <laughs> เดี๋ยว จึ๊บ <laughs> เฮ้ย ระเบิดลบ ตุ๊บเอา <laughs> fail อีกแล้ว fail อีกแล้ว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอ้ยเดี๋ยวก่อน stealth ไม่เก่งครับ เฮ้ยระเบิดจังหวะนี้แหละกูก็ลง ต่อยมันเลยต่อยมันสิเฟสมึงมัวทำอะไรอยู่ มึงเมาเหรือเฟส เฟสมึงเมาแล้วอ่ะกูว่ามึงเมาแล้วเอาไป เอาลง นั่นแหละได้สักที ลงครับลง มีไดนาไมต์นะครับเก็บก่อน อ๋อนี่ มันจะมีบางอันไม่ครบนะ เราก็ต้องไป เช็คดูก่อนนะ โอเค พร้อมที่จะระเบิดสะพานกันมานานแล้ว <laughs> โย่มาเตรียมตัวระเบิดสะพาน กดเลย ฮึบ <laughs> วิ่งหนีกันโอลหม่านเลยโอ้โอ้โอ้ แค่สะพานระเบิดยิ่งใหญ่ขนาดนี้เชียวเนี่ย <laughs> โอ้โหสุดยอดเลย ไปครับไปครับขึ้นขึ้น อุ๊ยอุ๊ฟ โอ้ยมีไดนาไมต์อีกแล้ว วับ แล้วไงครับ มันต้อง ยังไงเดี๋ยวกัน ต้องมีความคิดหน่อยฮะ อย่างนี้ใช่ไหม ชึบ ไม่รู้ถูกป่ะครับมั่วๆดูก่อน ชึบ นั่นถูกต้อง โอ้เป็นสะพาน ใช้หัวหน่อยนะครับเกมนี้ เน้นใช้หัวครับ นี่แน่ ชึบหนึ่ง เอาระเบิดมาเผื่อได้ใช้ประโยชน์ เฮ้ย เอาไปไหมแม่งก็ไม่ได้มีประโยชน์อยู่แล้วแม่งไม่มีตัวจุดชนวน เอาโอ้ยเฮีย <laughs> ตกใจโอ้โห อีกแล้วเดี๋ยวต้องตั้งปณิธานไว้ว่าความประมาทคือหนทางสู่ความตาย เห็นศพเพื่อนล้มตายนี่แสดงว่าแม่งโอ้โห โอ้โห เอาบรรจุกระสุนแล้ว อย่าพึ่งครับเราจะต้อง รอก่อนแป๊บหนึ่ง อย่าพึ่งสิใจเย็นๆ เอาบรรจุ คิมตัด รีบตัดแล้ว เฮ้ยไม่ทัน <laughs> เดี๋ยวรออีกรอบรอบนี้มึงเสร็จแน่ เอาละรอบนี้มึง ชุบ ประมาณโอ้โหมึง <laughs> ยิงรอดยิงผ่านหัวกูเลยเนี่ย มาอีกนัดนึง อ่ะ อ๋อต้องสองรอบครับสองรอบ รอบแรกเพดานพังรอบสองระเบิด เอ้าจัดให้อีกดอก เออนั่นแหละ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยปืนกลอีกแล้ว จริงเปล่า โอ้โห Machine Gun The Great War อ่ะฮะ คงเป็นปืนกลรุ่นแรกๆแล้วมั้งประมาณนั้น เฮ้ยมาแล้วเหรอแน่กูเพ่นดีกว่า <laughs> อะไรมึงเนี่ย โอ้โหเย็ดเค เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอา เข้าบ้านแล้วครับผมไม่ไหวแล้วจังหวะนี้ เดี๋ยวครับ หาของที่แบบว่า เดี๋ยวมันต้องมีของนะครับ นี่อึช นี่ไง ครับ แล้วก็ อย่างนี้อันนั้น เดี๋ยวเราต้องล่อมันไปทาง ตรงนี้ นี่ วัสเดนใช่ไปเลย นั่นแหละสเตลแม่งเลยเอ้ยมีของด้วยเก็บครับ มีของให้เก็บแล้วก็เก็บ โอเคครับขึ้นชั้นบนเจออีกแล้ว เอาไงดีคราวนี้ ผมว่ามีระฆังครับน่าจะใช้ได้ มีของด้วยครับตรงระฆัง อ๋อขึ้นไปขึ้นไป นั่นแหละมีของเก็บก่อน ต่อไปไอ้นี่ยืนบื้ออยู่ ผมชอบกดผิด กดผิดอีกไอ้เหี้ย fail เอามาเอามาต้องอยู่แบบระยะห่างแบบไม่ใกล้ อย่าใกล้เกินดีกว่า นี่แหละ แล้วไงต่อครับ อ๋อธงเอาไง ผมฉีกแม่งเลย <laughs> โอ้โหโหดสัตว์ <laughs> มึงไปโกรธอะไรมันขนาดนั้นเลย
ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนจากกองทัพอังกฤษที่ทำให้แผนการของพวกเยอรมันล้มเหลวไป แนวหน้าของพวกมันได้ย้ายกลับไปยังทิศเหนือ และการมาของฤดูหนาวอันแสนโหดร้าย ทหารซุกซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางเขาวงกตที่กว้างใหญ่ของสนามเพลาะและอุโมงค์ ที่จะกลายเป็นภาพที่ลบไม่ออกแห่งสงครามอันยิ่งใหญ่นี้ กองทหารของคาร์ลได้ถอยกลับไปที่เขตชานเมืองโนเชเพล ค่ายเดียวกับที่อีมิลถูกกักขังไว้
อ๋อ <laughs> ดื่ม
เฮ้ยกูหิวอ่ะมึงไปเอาไส้กรอกมาให้กูแดกไปสิเว้ย 10 เมษายน 1915 ณ ค่ายทหารเยอรมันที่เมืองโนเชเพล
ต้องการไส้กรอกเหรอครับ ต้องการไส้กรอกใช่ไหมครับเจ้านายได้ครับแป๊บหนึ่งโอเคครับขอจบ part นี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาต่อกันใหม่นะครับใน part 2นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ bye yeah.